พูดถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็คอนเสิร์ต แอล แอล ที่ผ่านมาผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เกินคาดมากๆที่แฟนคลับมาหากันเยอะมาก แล้วก็บัตรมันโซเอาทั้งสองวันเลยก็ ตอนที่รู้ว่าโซเอาก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันแต่ว่าพอเราไปเจอแฟนคลับจริงๆที่งานอย่างเงี้ยเราก็โอ้โหมันเกินคาดเรามากๆเพราะว่าเสียงกรี๊ดที่แฟนคลับส่งให้มันก็โอ้โหมันพลังใจเยอะมากว่าแต่ว่าก่อนก่อนขึ้นคอนเสิร์ตอะผมมาตื่นเต้นมากๆแบบผมมาซ้อมหนักมากเพราะว่า เราอาจจะแบบไม่ถนัดเต้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอาจจะกลัวทำได้ไม่ดีแบบกลัวคนที่มาดูแบบจ่ายเงินมาบางคนมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยก็แบบกลัวเขาผิดหวังเราก็เลยแบบเราต้องทำมากกว่าคนอื่นหน่อยแต่ว่าพอเราไปดู feedback เออทุกคนก็เห็นว่าเราอะตั้งใจแล้วก็พยายามแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ feedback ดีก็ก็ผมก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับอะไรอย่างงี้
เพราะว่าหลายคนโหวตมาแล้วคือพี่ฟอสเป็นคนเดียวที่ ลุกลี้ลุกเริงสดหมายถึงว่าจะซ้อมอยู่ตลอดเวลาคนอื่นเขาจะนอนคนอื่นเขาจะพักเราก็แบบว่าจะได้ไหมท่านี้ได้ไหม
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็เรียกว่ามี
ใช่ครับด้วยความแบบเออผมผมประหม่าด้วยอะไรแล้วก็แบบเราเรากลัวแบบตอนที่วันขึ้นไปโชว์อย่างเงี้ยเรากลัวว่าเราจะลืมท่าหรือเปล่าแต่ว่าทุกคนก็บอกว่าวันขึ้นคอนเสิร์ตอะปล่อยจอยไปได้เลยแล้วก็มีความสุขกับมันแต่ว่าผมก็ผมก็กลัวผิดอยู่ดีอะไรก็เออเราก็แบบเหมือนเราก็ไม่ค่อยถนัดเราก็เลยแบบอยากทำให้มันดีที่สุดเราก็เลยแบบต้องซ้อมเยอะหน่อยใช่ครับ
แล้วอย่างพอตอนขึ้นคอนเสิร์ตสองวันอารมณ์มันต่างกันมั้ย
อารมณ์ตื่นเต้นเหมือนกันเลยครับแต่ว่าวันแรกนี่คือแบบยอมรับเลยว่า feel เหมือนแบบ feel เหมือนแบบถ่ายซีรีส์ครั้งแรกเลยครับแบบเหมือนซีนแรกแบบใจผมนี่แบบเต้นแบบหลุดออกมาแต่ว่าวันที่สองก็ยังตื่นเต้นอยู่แต่ว่าเราก็ control สถานการณ์ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
อืมอีกสิ่งหนึ่งที่คนจับตามองก็คือเรื่องน้ำตา ว่าเราบุ๊กกับฟอสใครจะไหลก่อนกัน
ครับผม ครับ
อ่านะคะ
<laughs> มันก็ มันก็คือจริงๆก็เราก็ไม่ได้ชอบเราก็ไม่ได้ชอบร้องไห้ครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากร้องไห้แต่ว่า ผมผมเข้าใจผมเข้าใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วว่าพอเราไปยืนจุดนั้นแล้วแบบ เวลาที่เราเห็นแฟนคลับแบบเขาส่งใจส่งแรงให้เราเงี้ยแบบบางทีมันน้ำตามันดันออกมาเองเงี้ยมันก็แบบมันก็มีบ้างมีบ้างครับเราก็เออขอบคุณเราแบบเราดีใจแหละที่
เออ
ที่เราเห็นเขาแบบณวันนี้เราก็ไม่คิดไม่ไม่ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเราอ่ะจะมาได้ไกลขนาดนี้ก็ขอบคุณมาก
เพราะว่า
แต่ก็ก็แอบก็ก็แอบร้องแอบร้องนะอะไรเงี้ยเออใช่
แต่ว่าบุ๊กก็ไปแล้วบุ๊กก็ตาแดงไปแล้วแต่ฟอสก็อยู่ทัน เออแต่หลายคนซื้อก็คำว่าไม่คิดว่าภาพนี้บุ๊กกับฟอสพูดไม่คิดว่าภาพนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา
ใช่ครับคือแบบตอนแรกผมก็ผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบผมจะร้องแต่ว่าเหมือนคือพอเราฟังพี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนแบบผู้ส่งผู้ส่งผู้ส่งคำพูดมันยิ่งเหมือนแบบมันยิ่งกินใจเรามากแล้วก็แบบแฟนคลับบางคนอย่างเงี้ยบางคนบินมาแฟนคลับผมเนี่ยบางคนบินมาแบบบินมาจากต่างประเทศเขาต้องแบบลางานเสียเงินทองแบบเปิดโรงแรมแล้วเขาก็บินกลับเนี่ยเราก็แบบอุ้ยขอบคุณมากแล้วก็อย่างแฟนคลับที่ไทยแฟนคลับที่ไหนก็แบบเก็บเงินมาดูอย่างเงี้ยทุกคนแบบตั้งใจมาหาเราก็ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากแบบขอบคุณมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ทำให้แบบทุกคนไม่ผิดหวังแล้วก็ผมก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับผม
อ่ะแล้วหลังจากนี้แฟนมีตในประเทศต่างๆเราจะเก่งอีกไหม
ก็อะไรที่ผมก็ตื่นเต้นแล้วเพราะว่า ล่าสุดนี่ก็จะได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีซึ่งผมมั่นใจเลยว่าผมว่าตื่นเต้นมากๆแน่นอนเพราะว่านี่ก็จะเป็น fan meet ต่างประเทศครั้งแรกของฟอสแล้วก็บุ๊คครับใช่ก็ตื่นเต้นแน่นอนครับแบบตื่นเต้นที่สุดใจผมนี่ แทบจะระเบิด
แต่ว่าซีนที่พี่ฟอสถนัดสุดก็คือซีนสี่คน
ครับผม
ที่เป็นของ ดี จี เอ็ม แกรมมี่ ก็คืออากาศมันร้อนก็เลยถอดมันอย่างนั้นเลย
ไฟไฟบอยใช่ไหมก็ คือจริงก็ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าต้องถอดเสื้อแต่ว่าโอเคเพลงมันมาแบบนี้แล้ว เขาก็ถอดกันหมดเราก็งั้นเราก็จัดไปครับฟิตเนสที่เราเล่นมาก็ได้โชว์ให้ทุกคนเห็นแล้วแบบถึงผมจะไม่เคย
เออ
official ลงรูป
เออ
หรือว่าอะไรทุกคนเห็นเลยแบบไม่นับไม่นับรูปในซีรีส์นะแต่ว่าโอเคพอเราถอดไปแล้วแฟนคลับเห็นแล้วก็กรี๊ดดังมากก็ขอบคุณมากครับก็ดีใจ
ก็คือเป็นของจริงแน่นอนไม่ต้องเห็นผ่านทวิตเตอร์แล้ว
อ๋อใช่ครับก็ของจริงแน่นอนครับแบบไม่ได้ไม่มีการแต่งอะไรเพราะว่ามันเป็น movement มีใครอยากได้วิดีโอครับผม
ใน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 สามคนฟอสเก่งใครมากที่สุด
อะไรนะครับ
ในสามคนเราเก่งใครมากที่สุดโอมเอิร์ธ
เอาจริงก็ก็เก่งทุกคนเพราะว่าแต่ละคนก็มีจุดจุดดีจุดเด่นแบบไม่เหมือนกันอย่างอย่างพี่เอิร์ธเนี่ยเขาจะเป็นเวลาเวลาเขาเต้นเนี่ยแบบ inner เขาแบบ inner ผมผมชอบ inner พี่พี่เอิร์ธตอนเต้นมากแบบ inner เขาแบบดีมากเงี้ยส่วนน้องโอมก็เป็นคนที่น้องโอมเป็นคนที่เหมือนแบบหุ่น body ดีมากหุ่นชัดมากแล้วก็เป็นคนที่ inner ดีส่วนน้องปอนเนี่ยเป็นคนลายเต้นแบบสวยมากแบบสวยจริงๆก็แบบแต่ละคนก็แหมมีข้อดีอย่างผมผมอาจจะอาจจะได้แบบเป็นเด็กใหม่อาจจะได้ความสดใหม่อะไม่เคยเห็นผมมาก่อนนะอ่ะผมอาจจะได้ตรงนั้นไป
แต่ของเราก็ได้ฉายาว่าขาวเหมือนอาบน้ำทุกๆห้านาที
ครับผมทำไมอะครับ
เพราะเราขาวมากอะเหมือนอาบน้ำทุกๆห้านาที
อ๋ออ๋อขอบคุณมากครับก็
เออ
ก็นั่นแหละครับก็โอ้ก็ก็เขินก็เขินเหมือนกันที่แบบไปถอดได้ถอดเสื้อต่อหน้าแฟนๆไปหมื่นคนก็แหมผมก็ เขาเอ้ยมันมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่าโอเค feedback มันก็โอเคก็ก็ดีใจครับ
อัปเดตเรื่อง Only Friends
Only Friends ครับผม
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าถ่ายไปหลายคิวแล้วภาพก็หลุดมาเรื่อยๆ
ใช่ครับก็แหมไม่อยากบอกเลยว่าใครเป็นคนคุม account ทวิตเตอร์นะครับแต่ไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับผมใช่ครับตอนนี้ก็กำลังตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ครับแล้วก็รับรองได้ได้เจอกันแน่นอนประมาณน่าน่าจะช่วงกลางๆน่าจะผมว่าคิดว่าน่าจะแบบปลายกรกฎาคมไม่ก็สิงหาอะไรครับที่คิดไว้แล้วก็รับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเห็นได้เห็นฟอสบุ๊กในอีกบทบาทหนึ่งเพราะว่า เราเหมือนเราทำเรื่องนี้มาแบบทุกคนเนี่ยเรื่องนี้ตั้งใจกันมากๆครับใช่ตั้งใจกันที่สุดแล้วก็ฝากฝากทุกคนด้วยนะครับก็รอดู Only Friends นะครับรับรองว่ารับรองว่า ถ้าใครที่ชอบของเผ็ดของแซบนะครับรับรองว่าต้องรับเรื่องนี้ไปนะครับใครที่ชอบดราม่าเข้มข้นแต่ว่าก็ยังมีช่องของความน่ารักอยู่นะครับรับรองว่ามีทุกรสสนุกแน่นอนครับ
แสดงว่าที่ปล่อยออกมาเป็นคิวๆนั่นคือแค่เศษในคิวเดียว
โอ้ผมว่ายังไม่ได้เศษเลยผมว่ายังไม่ได้เสี้ยวเลยของจริงนี่ อืมต้องต้องแบบ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามมันซีนใหญ่ๆมันได้ถ่ายหรือยัง
อะไรนะครับ
ซีนใหญ่ๆมันได้ถ่ายหรือยัง
อ๋อมีมีถ่ายว่าครับอย่างอย่างตอนที่ผมซ้อมซ้อมคอน แอล แอล อย่างเงี้ยก็น้องมาร์คนีโอก็เหมือนแบบเก็บเก็บด้วยกันไปเยอะมากแล้วตอนนี้ก็จะเป็นใน part ตอนนี้ก็จะเป็นในช่วงตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ คิว เก้าแล้วครับก็อีกประมาณไม่เกินผมว่าไม่น่าวางไว้ก็ไม่น่าเกินยี่สิบสี่คิวก็น่าจะครบแล้วแหละก็ทันแน่นอนใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นงานด่วน
ก็ไม่ด่วนครับเพราะว่าเพราะว่าบทเรื่องเนี้ยเอาจริงอ่ะเรื่องเนี้ยเป็นบทเป็นบทที่พี่โจพี่นิวอ่ะเขาแบบอยู่กับบทมานานมาก นะครับผมอ๋อ เขาอยู่เขาอยู่กับบทมานานมากแล้วก็บทบทเนี่ยเป็นปีแล้วในการเตรียมบทเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ขั้นตอนที่ยากที่สุดในการเตรียมบทอ่ะมันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ขั้นตอนถ่ายใช่แต่ว่าที่มันยากเพราะว่าช่วงก่อนอ่ะมีคอน แอล แอล คอนไอคิวเรื่องคิวนักแสดงมันก็เลยจะยากนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ทุกคนน่ะนักแสดงอ่ะเรื่องคอนอ่ะผ่านไปแล้วก็เพราะฉะนั้นเรื่องคิวตอนนี้ไม่เป็นปัญหาก็ลุยอย่างเดียวครับแต่ว่าไม่ได้เร่งเลยครับตอนนี้แบบสบายๆ
แสดงว่าเราคุ้นเคยกับพี่นิวอยู่แล้วก็สบายอยู่แล้ว
อะไรนะครับ
เราคุ้นเคยกับพี่นิวอยู่แล้วก็สบายรู้มุม
อ๋อก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องแรกที่คือพี่นิวจริงๆเนี่ยเขาแบบเขาเป็น acting coach มาก่อนก็เป็นเรื่องแรกที่แกได้กำกับได้กำกับด้วยใช่ก็เพราะฉะนั้นแกเต็มที่มากๆครับกับงานนี้แล้วก็ผมก็เต็มที่เหมือนกันก็ฝากทุกคนด้วยครับรอดูได้เลยรับรองว่าได้เห็นความสดใสแน่นอน
อ่าสุดท้ายแล้วฝากแฟนมีตต่างประเทศที่มีเหลือประเทศไหนบ้างที่เราต้องเตรียมตัว
ครับผมก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งไทยแล้วก็อินเตอร์นะครับฝาก fan meet ด้วยนะครับกับญี่ปุ่นเกาหลีนะครับแล้วก็รับรองว่าทุกคนได้เจอกันแน่นอนแล้วก็พวกผมนะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนที่จะไปโชว์เนี่ยตั้งใจกันมากๆแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ผม